สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับหมออาร์มอินดี้นะคะ ในช่อง Army Indie Channel นะคะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ กับคลิปที่2นะคะ ก็คือจะเป็นการดูดวงแบบ ลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นของลัคนาราศีพฤษภนะคะ ซึ่งจะต่อจากราศีเมษนะคะ เราก็จะใช้ไพ่จิ๋วนะคะในการเลือกนะคะ อันนี้จะเป็นการดูในเดือนเมษานะคะสำหรับเดือนเมษา 2564 เนาะว่าเดือนหน้าเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีเรื่องอะไรที่เด่นหรือด้อยหรือมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะหรือมีอะไรที่ต้องเตือน มีอะไรที่ ควรจะทำบ้างโอเคเราไปดูกันเลยนะคะเดี๋ยวอามจะหยิบ12ใบนะคะ เอาออกไกลๆหน่อย ไพ่เปิดสักครู่นะคะ โอเคครบ12ใบละ เดี๋ยวอามจัดเรียงไพ่ก่อนนะคะ อันนี้เราใช้ไพ่จิ๋วเนาะในการดูนะคะ ก็จะ กล้องอาจจะเอียงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขยับขึ้นไปอีกสักครู่หนึ่ง โอเค สำหรับเดือนเมษายนนะคะชาวราศีพฤษภนะคะโอ้โหเดือนนี้เป็นเดือนของการเจรจาล้วนๆเลยนะคะเป็นเดือนของการใช้ไอเดียความสามารถของตัวเองที่มีนะคะชาวพฤษภนี่ค่อนข้างจะมากความสามารถนะเอาจริงๆแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่พูดจาเจรจาดีเหมือนกันนะคะ ลองมาดูโอ้โดยเฉพาะนะคะการเจรจาเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเดี๋ยวเปิดไปก่อนเรื่อยๆนะคะก็มีเรื่องงานเข้ามาแล้ว นะคะ เดือนหน้าจะเด่นในเรื่องของการช่วยเหลือ นะผู้คนนะคะช่วยเหลือหรือให้ความช่วยเหลือ มันมีไพ่แห่งกาลเวลาเข้ามาด้วยนะโอ้นี่ นะคะ โอเคเลยชาวพฤษภเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยเหมือนเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเจอผู้ใหญ่นะคะคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้ความปกป้องนะคะโอ้ยค่อนข้างดีนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ เป็นเดือนที่ดีมากเลยเดือนหน้าแสดงว่า ราศีพฤษภนะคะเดือนหน้าคือแบบ อะไรหลายๆอย่างหนุนนำจริงๆนะคะอ่ะไหนมาดูกันนะคะก็คือเดือนหน้านะคะของชาวราศีพฤษภนะคะก็จะเป็นเดือนแห่งการเจรจาเดือนแห่งการติดต่อสื่อสารนะคะพูดคุยในเรื่องของการงานในเรื่องของ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเด่นนะเด่นในเรื่องของอาจจะเป็นไปพูดถึงการขยายงานขยายอำนาจหน้าที่ ซึ่ง เขาบอกอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันมาจากความสามารถของเราเองมันมาจากไอเดียของเรามันมาจากกลิ่นของเราเองความสามารถพิเศษ นะคะที่คนอื่นอาจจะ ไม่มีแต่เราทำได้เรามีนะคะซึ่งมองแล้วนะคะในรวมๆแล้วในไพ่ของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเด่นมากๆเลยนะคะในการติดต่อ ทั้งการต่างประเทศนะคะในเรื่องการติดต่อของ การซื้อขายหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย นะคะในเดือนหน้านี่ชาวพฤษภเนี่ยคืออาจจะเข้ามีบทบาทเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้หรือบทบาทที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สิน ประมาณนี้นะคะทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นทั้งรถทั้งอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นที่ดินอย่างเดียว นะหรือนะคะหรืออาจจะได้บ้านนะสมใจมากๆเลยอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่ามีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แอบมีบ้านหลังเล็กๆเกิดขึ้นด้วยแสดงว่าชาวราศีพฤษภนะคะท่านใดที่กำลังมองหาเรื่องบ้าน พอจะมีบ้านซื้อบ้านกู้บ้านอะไรต่างๆผ่านไหม บอกได้เลยนะคะเดือนเมษาคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่นะคะหรือบางท่านนะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่ากำลังวาง อะไรสักอย่างอยู่เพื่อที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเดือนเมษายนเพราะว่ามันเป็นเดือนของ ปีใหม่ไทยด้วยเนาะ ทีนี้ นอกจากการงานจะขยายแล้วนะคะการงานอาจจะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ลองทดลองนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มเรียนรู้ชีวิตใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ๆหน้าที่สำคัญประมาณนี้นะคะก็อย่างที่ยามบอกนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะขยายโครงการงานต่างๆบางสิ่งบางอย่างนะคะโอเคเนาะก็ เท่าที่ดูนะมันเกิดจากความที่เราขยันด้วยเคยขยันมาก่อนนะคะเคยเป็นคนสู้เป็นคนฉลาดมาก่อนครั้งนี้ก็ได้รับผลเต็มที่แล้วนะคะในเดือนเมษายนนี้นะ ถ้าเราไปดูก็คือเหมือนโอเค อาจจะงานได้รับการขยายเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่ก็เป็นงานหนักมากเลยทีเดียว งานหนักเพราะว่า เราอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างละเอียดนะคะละเอียดในการทำงานฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยห่วงงานไปซะทุกอย่างจนอาจจะถึงขั้นแบบ เอางานกลับไปทำที่บ้านเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเอ้าแล้วเรื่องงานมันเป็นขนาดเนี้ยขยับขยายแบบเนี้ยแล้วเรื่องเงินล่ะเรื่องเงินก็ดีนะคะเรื่องเงินคือจะบอกได้เลยว่า ในเรื่องของการเงินนะคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนโตเนี่ย แลกกับอสังหาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่มีโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่หรือเอาเงินเก็บที่มีนะคะมาใช้มาตกแต่งบ้านหรือมาทำบ้าน อะไรที่เกี่ยวกับบ้านนี่แหละนะคะซึ่งก็ถือว่าดีเป็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะเขาก็จะบอกว่าประมาณว่าในช่วงของเดือนหน้านะคะนอกจากคุณจะต้อง ขยับขยายงานหรือมีงานให้ทำเยอะจนเหนื่อยเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องได้ช่วยเหลือผู้คนอีกด้วยนะคะช่วยเหลือผู้คนทางด้านไหนบ้าง ก็คือเหมือนกับ คล้ายๆที่เราจะต้อง คอยดูแล นะคะดูแลคนอื่นดูแลลูกน้องหรือดูแล คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราอันนี้คือเสมือนกับว่าเราได้เลื่อนขั้นแล้วนะประมาณนี้นะคะหรือไม่นะคะก็มีผู้ใหญ่หรือมารดาเรานี่แหละที่เป็นผู้ใหญ่นะคะหรือเป็นบิดาของเรานี่แหละให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ เรื่องอสังหาแหละเอาง่ายๆเลยนะคะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหรือเรื่องรถก็ตามแต่เดือนเมษายนในชาวราศีพฤษภเนี่ย มีโอกาสได้ ตัดริบบิ้นแน่นอนนะคะตัดริบบิ้นในการ แม้กระทั่งจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าสำหรับการลงทุน ในเดือนหน้าเด่นไหมเรื่องการลงทุนใครที่คิดจะลงทุนในเดือนเมษายนนะคะชาวราศีพฤษภฟังทางนี้ก่อนนะคะเขาบอกว่าอันเนี้ย การลงทุนครั้งนี้อาจจะใช้เงินก้อนโตนะคะซึ่งจะประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่มันจะใช้เวลานานใช้เวลานานก็คือว่าสรุปแล้วนะคะในเดือนเมษายนคุณยังไม่ควรที่จะ ลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะขอให้พ้นจากเดือนเมษายนไปก่อนนะคะอาจจะเป็น พ้นเดือนเมษายนไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคนที่จะเปิดกิจการหรือเปิดบริษัทเปิดร้านเล็กๆนะคะอะไรก็ตามแต่นะคือเขาบอกมันดีแหละจริงๆแล้วไอเดียคุณโครงการคุณธุรกิจคุณหรืออะไรของคุณเนี่ยมันดีนะคะแต่ก็ให้ผลัดไปก่อนฉะนั้นไม่ว่าจะลงทุนขายของขายกับข้าวขายอะไรขายเสื้อผ้าทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ให้ เลยเดือนสักเดือนเมษาไปก่อนเนาะซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีค่ะแต่ว่ามันก็จะใช้ทุนเยอะลงทุนเยอะด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยก็ยังมีคน support นะไม่เป็นไรเนาะทีนี้มาดูเรื่องอะไรบ้างอีกการเรียนเป็นไงบ้างการเรียนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะเขาบอกว่าอาจจะต้อง คิดเขาเรียกอะไร พยายามทบทวนนะคะทบทวนเรื่องเรียนให้ดีคือมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องไปสำรวจตัวเองให้พร้อมให้ครบนะคะแล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะแต่ก็ พยายามทำให้มันดีแล้วกันนะคะแล้วก็สู้ๆหน่อยค่ะว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าจะดูเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะคือคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย ก็อาจจะ ใจร้อนหงุดหงิดกับเรานิดหน่อยนะคะหงุดหงิดกับเรานิดหน่อยเดี๋ยวเราขอไปขยายความหน่อยเรื่องความรักเป็นไงของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนะคะก็จะมีใจร้อนหงุดหงิดนิดหน่อยนะคะเห็นไหมนี่ นะแต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าแย่นะคะก็ถือว่าดี อาจจะจู้จี้จุกจิกหรือไม่ใช่จู้จี้สิก็คล้ายๆกับคอยดูแลคอยสำรวจเราทำอะไรต้องเชื่อเขาประมาณนี้เชื่อหัวเราเธอต้องเชื่อเราอะไรเงี้ยเหมือนกับเราต้องไปเชื่อเขาประมาณนี้นะคะอีกเรื่องนึงนะคะอีกเรื่องนึงเลยที่อยากจะบอกอันนี้ถามว่าความรักดีนะ บอกได้เลยคุณบางทีคุณคนรักเนี่ยที่จะนำพาคุณไปสู่ความ เจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือในด้านอื่นๆนะคะบางทีคุณ ก็อาจจะต้องฟังคนรักของคุณไว้บ้างอ่ะทีนี้ในเดือนพฤษภในเดือนไม่ใช่ราศีพฤษภในเดือนเมษาเนี่ยมีโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษานะคะเป็นการอัญเชิญเข้ามาอยู่ในบ้านหรือเป็นการอัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในรถหรือว่าเป็นการอัญเชิญอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่คุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนเมษาเนี่ย คุณจะได้แบบ เหมือนสัมผัสกันหรือรับรู้ซึ่งกันและกันนะคะโอเคสำหรับเดือนนี้เนาะแล้วหนี้สินเป็นยังไงบ้างนะคะหนี้สินเป็นยังไงบ้างประนีประนอมได้ไหมในเรื่องของหนี้สินนะคะเท่าที่ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวขอถามเลยขอขยายไพ่เลย หมดไหมนะคะถ้าเป็นในเรื่องของเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่เป็นอสังหายาวๆเนี่ยคือเราจะไม่พูดถึงเพราะมันมีโอกาสที่จะได้นะคะฉะนั้นในเรื่องหนี้สินของอันยาวๆนี่ จะไม่พูดถึงแต่อันหนี้สินสั้นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะหมดนะคะหรือ หรือเดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าหมดนี้หมดใช่ไหมหมดหรือเดินหนีคืออาจจะหมดก็ได้นะคะหรืออาจจะตัดบัตรทุกอย่างเป็นคนที่แบบโอ๊ยไม่ทำดีกว่าถ้าทำแล้วจะเป็นหนี้เป็นสินเมื่อเราปิดหมดแล้วมีโอกาสที่จะทิ้งบัตรตัดบัตรทิ้งเลยนะคะอันนี้คือหนี้สินเนาะ เร็วๆนี้เดือนหน้าชาวราศีพฤษภระวังนะคะคำว่าช่วยเหลือคนอาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินนะคะเป็นก้อน เป็นก้อนนะคะเพื่อไปทำอะไรบางอย่างแล้วสมควรจะให้ไหม เราจะให้เขาไหม อันนี้ก็ เดี๋ยวนะแล้วเราจะเดือดร้อนหรือเปล่ามาดูกันนะคะขอดูสักนิดหน่อย ก็ถ้าเขามาขอนะคะเขาบอกว่าสมมติว่ามายืมเราสัก 1,000 เนี่ยเราอาจจะให้หยิบยืมสัก500ก็พอนะคะแต่อย่างน้อยเราก็ต้องได้ช่วยเขาเนาะ เพราะมันมีไพ่แห่งความช่วยเหลือเกิดขึ้นนะ โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนที่เด่นๆก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดูไพ่ใบใหญ่สักนิดหนึ่งออกมาทั้งหมด1 2 3 4 ใบ4 ใบนะคะ4 ใบก็จะเป็นใบใหญ่ๆเป็นใบสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะคะก็มีใบทั้ง การ เก็บอันนี้มีการเก็บตัวด้วยนะบางครั้งนะคะในลักษณะเก็บตัวเพื่อที่จะ ทำอะไรบางอย่างเก็บตัว <laughs> ประมาณนี้หรือตกแต่งสวนหรือกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนพักฟื้นอะไรพวกนี้นะคะคำว่าพักฟื้นนี่ไม่ได้แบบป่วยนะพักฟื้นคืออาจจะแบบพักฟื้นร่างกายจากการตรากตรำงานหนักนะคะจากการตรากตรำงานหนักเท่านั้นเอง โอเคแต่ก็ถือว่าเดือนหน้าของชาวราศีพฤษภไม่ได้มีอะไรที่น่าเกลียดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงจริงๆสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีและจุดเด่นของมันก็คือการได้ขยับขยายโครงการกิจการใหม่ๆได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้รถนะคะมีบ้านมีรถหรือมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถนี่แหละนะคะหรือแม้กระทั่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะคะและสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้างไหมนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะคะทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรองแล้วก็อย่าประมาทนะคะอันนี้ที่อาร์มจะเตือนก็คืออย่าประมาทเท่านั้นแหละแล้วก็ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเนาะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่เชื่อว่าชาวราศีพฤษภทำได้นะคะ โอเคก็จะหมดแล้วนะสำหรับไพ่ประมาณนี้นะคะในเดือนเมษายนก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขกับการทำนายครั้งนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้อาร์มด้วยหรือว่ากดติดตามให้อาร์มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ